วันนี้ครับผมจะมาชวนทุกท่านทำปลาทูต้มเค็ม ต้มเค็มปลาทูนะครับ สูตรนี้ทำง่ายมากๆนะครับทำแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้ว สูตรง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำปลาทูต้มเค็มกันเลยครับ สวัสดีครับ ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูต้มเค็มนะครับ วันนี้ผมมาใช้เป็นปลาตะเพียนนะครับ ผมใช้เป็นปลาทูต้มนะครับ เป็นปลาทูต้มเค็มหรือว่าต้มเค็มปลาทูนั่นเองนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็จะใช้เป็นปลาทูสดนะครับ ไม่ใช้เป็นปลาทูนึ่งนะครับ ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย เอาไส้ด้านในออกให้หมดนะครับเนี่ยครับ ก็เอาออกด้านล่างของหัวนะครับ ก็ช่วงคางนะครับ ช่วงเหงือกเนี่ยดึงออกทั้งยวงนะครับ ก็จะออกง่ายมากๆนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีนะครับ น้ำมะขามเปียกครับ กระเทียม พริกแห้งนะครับ พริกไทยเม็ด แล้วก็น้ำตาลทรายแบบไม่ขัดสีนะครับ เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปต้มเค็มปลาทูสูตรง่ายๆ แป๊บเดียวก็ได้ทานกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็มาโขลกกระเทียมเตรียมเอาไว้ก่อนเลยครับ โขลกกระเทียมพอแหลกแล้วเราก็ตามด้วยพริกไทยเม็ดครับ ลงไปโขลกด้วยกันเลยครับ เสร็จแล้วก็จะได้กระเทียมกับพริกไทยโขลกนะครับ พอหยาบๆนะครับ ผมไม่ต้องละเอียดมากเกินไปก็ได้นะครับ คราวนี้เราก็มาตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าเพื่อจะเตรียมต้มเค็มกันครับ น้ำเปล่าที่ผมใช้นะครับก็ประมาณ 2 ลิตรครับ ต่อไปก็ใส่ซุปก้อนสัก 2 ก้อนนะครับ จะเป็นรสไก่ก็ได้รสหมูก็ได้นะครับ ต่อไปเลยครับ ผมก็จะใส่น้ำตาลทรายแบบไม่ขัดสีนะครับ ประมาณ 8 ช้อนโต๊ะนะครับ ใช้น้ำตาลทรายแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ น้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับผม เสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะใส่กระเทียมกับพริกไทยที่เราโขลกรวมกันเมื่อสักครู่นะครับ ใส่ตอนนี้เลยนะครับ ต่อไปครับเราก็จะใส่พริกแห้งครับ ก็เป็นพริกแดงจินดาแห้งนี่แหละครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ความชอบนะครับ คราวนี้เราก็จะมาใส่น้ำมะขามเปียกครับ น้ำมะขามเปียกก็ไม่ต้องใส่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าต้มเค็มเราเน้นที่ความหวานนะครับ หวานนำแล้วก็เค็มตามนะครับ ต่อไปก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาตามความชอบนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมด้วยนะครับ ใส่ซอสฝาเขียวด้วยนะครับ แล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วหวานนะครับ หรือว่าซีอิ๊วดำลงไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันของต้มเค็มของเราให้สีเข้มมากยิ่งขึ้น น่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนจะใส่ปลาทูลงไปครับ เราก็ชิมรสชาติก่อนนะครับ ว่าน้ำของต้มเค็มของเราได้ที่หรือยังนะครับ หวานพอหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่หวานก็ใส่น้ำตาลเพิ่มได้นะครับ ต้องออกหวานนำนะครับสำหรับต้มเค็มครับ ปรุงรสชาติได้ที่แล้วครับ เราก็ใส่ปลาทูลงไปได้เลยนะครับ ใส่ปลาทูลงไปขณะที่น้ำเดือดจัดนะครับ อย่าใส่ขณะที่น้ำยังไม่เดือดนะครับ เดี๋ยวต้มเค็มของเราก็อาจจะมีกลิ่นคาวได้นะครับ ปลาทูที่ผมใช้ต้มเค็มในวันนี้นะครับ ก็น้ำหนักประมาณ 1 กิโลกรัมนะครับ ใส่ปลาทูลงไปแล้วนะครับ ไม่ต้องคนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ปล่อยให้เขาเดือดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เราก็รอนะครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ ตุ๋นไฟอ่อนๆ ไม่ต้องใช้ไฟแรงเกินไปนะครับ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวปลาทูเราอาจจะเละได้นะครับ ก็ใช้ไฟอ่อนๆ ค่อยๆตุ๋นประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ปลาทูต้มเค็มที่น่ารับประทานแล้วนะครับ เอาครับ ตอนนี้ผมตัดเวลามาตอนครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ ตอนนี้ปลาทูต้มเค็มของเราก็เสร็จพร้อมที่จะรับประทานได้แล้วนะครับ ก็เป็นสูตรของปลาทูต้มเค็ม ต้มเค็มปลาทูแบบง่ายๆนะครับ แบบบ้านๆทำกันง่ายๆนะครับ หลายท่านก็เอาสูตรนี้ไปทำได้เลยนะครับ อร่อยมากนะครับทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะครับผมชมคลิปจบแล้วคิดว่ามีประโยชน์ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไป ให้ เพื่อนๆท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกต่อไปนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ